โอ้มามาโอ้ เออ ใครไหวขึ้นมาจอยด้วยกันได้เลยค่ะ ยังไง ยังนั้นแหละ
เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันนะครับในการยกระดับมาตรการแล้วก็มาตร Running Official Page นะครับ เป็นเพจแบบ Official ในโครงการของเรา ในเพจนี้นะครับก็จะมีทุกๆความเคลื่อนไหวของกิจกรรมนะครับ รายละเอียดของโครงการต่างๆนะฮะและยกระดับมาตรการและมาตรฐานความปลอดภัย
ทั้งหญิงและชายนะครับมีความไม่เสมอภาคกันในการที่จะมีน้ำหนักกายนะครับซึ่งเราไม่ได้ว่าว่าเอ๊ะทำไมกลุ่มที่น้อยกว่าถึงน้อยกว่านะครับแต่เราจะ เราอาจจะอ้างว่าไม่มีเวลานะต้องทำทำนี่นะเราจะจัดการมันได้ยังไงถ้าเราจัดสรรเวลาได้เนี่ยมันก็จะทำให้เรามีโอกาสเอาแบ่งเวลาส่วนนี้นะฮะมาขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนะครับต่างประเทศ
และเทศกาลนานาชาติไทยหรือว่าฟีฟ่ารวมไปถึงเป็นผู้อำนวยการในโครงการนี้ด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ
เนี่ยนักวิ่งหญิงและชายเนี่ยมันจะเกือบจะเท่าเทียมกันแล้วนะครับ เพราะว่าจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
เมื่อผมเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของเยาวชน และ ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา
ที่มีคนเขียนหนังสือชื่อวิ่งในไทย เป็นภรรยาของแจ็คแองเจล
ก็ อาจารย์ณรงค์นี่ สี่สิบ ปีอยู่ในวงการวิ่ง
นอกมันเป็นต้นแบบที่จะผลักดันให้เราให้เราได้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 ออกมาออกมาสู่โลกแห่งความไปเพราะฉะนั้นกีฬาทางเลือกก็จะเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดให้เขาเข้ามาเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวโครงการของตัว Ready to Move On คือตัวพลัดพลัดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเป็นเป็นเป็นกลุ่มใหม่ขึ้นมานั้นวันนี้ผมในฐานะที่สมาคมทำเรื่องงานเทศกาลเยอะ
ครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยโลกเปลี่ยนไปแล้วก็ตัว
นะครับ พิธีเปิดของเราคือจะประกอบป้ายให้เป็นรูปที่สมบูรณ์นะครับ ท่านแรกเชิญวางได้เลยครับผม ป้ายแรกวางไปแล้วขอเสียงปรบมือครับ เดี๋ยวท่านรออยู่ด้านบนต่อนะครับ ป้ายที่สอง วางเสร็จสิ้นเรียบร้อยขอเสียงปรบมือครับ สี่ สาม สองหนึ่งวางป้ายได้เลยครับ ขอเสียงปรบมือครับและนี่ก็คือโครงการ Ready to Move On ครับ Woman Active Society นะครับโครงการที่จะยกระดับมาตรการครับรวมถึงมาตรฐานความปลอดภัยในภาพเป็นที่ระลึกนะครับสำหรับผู้ที่ทำพิธีเปิดทั้งสามท่าน และ พร้อมไหมครับพร้อมกันพร้อมกัน